สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อยู่กับดาวแล้วก็ใบเตยแสนสวยนะคะ ที่บ้านของดาวปลูกใบเตยไว้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนนี้ใบเตยนะคะ สวยออกกองามเลยค่ะ เพราะว่าใบเตยชอบน้ำมากๆนะคะ ใบเตยเป็นพืชที่คนไทยทุกคนต่างก็รู้จักกันดีค่ะ นอกจากมีการนำมาใช้กันอย่างหลากหลายตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเอามาปรุงแต่งอาหารอย่างขนมไทยให้มีกลิ่นหอมอร่อย และยังให้สีสันที่น่ารับประทานอีกด้วยนะคะ ทั้งขนมทั้งของคาวของหวาน และอีกอย่างนะคะ ไม่ใช่เฉพาะขนมไทยเท่านั้น ยังมีขนมนะคะของ ต่างชาตินะคะ ที่เอามาดัดแปลง แต่ว่าก็ยังมีส่วนผสมหอมๆนะคะ ของใบเตย รวมทั้งสีด้วยค่ะ อย่างวันนี้ดาวก็จะนำเสนอขนม พอดีเป็นวันเกิดของหลานนะคะ ก็มาทำขนมเครปเค้กใบเตยโรกันนะคะ ซึ่งสีสันน่าทานมาก แล้วพอได้ชิมก็อร่อยจริงๆค่ะ วันเกิดหลานนะคะ เขาก็ลงมือทำโดยการนำเอาใบเตยที่ปลูกที่บ้านนี่แหละค่ะ มาปรุงแต่งนี่เลยนะคะ สำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเครปเค้ก นะคะ โร นี่เลยเจ้าของวันเกิดลงมือทำเองนะคะ ก็จะท็อปปิ้งก็จะใส่ลำไยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ไม่หวานเกินไปนะคะ ให้สีและกลิ่นหอมของใบเตย นี่เลยประโยชน์ที่เราอยากจะโชว์ในวันนี้ นี่เจ้าของนะคะ หลานเป็นคนทำนะคะ หน้าตาก็ดีๆนะคะเนี่ย คนทำก็สวย เครปก็น่าทานมากค่ะ นิ่มๆละมุนลิ้นนะคะ แล้วก็บวกกับท็อปปิ้งที่เป็นลำไยหอมหวานอร่อยมากๆค่ะ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะ นอกจากจะทำอาหารให้กลิ่นให้สีที่สวยแล้ว ใบเตยยังมีประโยชน์ช่วยบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น และช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจด้วยนะคะ ในน้ำใบเตย การดื่มน้ำใบเตยจะช่วยดับกระหายคลายร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าใบเตยก็จะมีกลิ่นหอมเย็นดื่มแล้วจะรู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย รสหวานเย็นของใบเตยจะช่วยชูกำลังให้มีกำลังนะคะ แก้อ่อนเพลียร่างกาย แข็งแรงนะ ปรับสมดุลในร่างกาย ผู้ที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุไฟ เขาบอกว่ารับประทานอาหารที่ปรุงจากใบเตย ก็จะช่วยให้รู้สึกว่าเย็นสดชื่นสบายนะคะ ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ บางคนเขาก็บอกว่าเอาใบเตยไปทำเป็นชานะคะ แล้วก็ชงดื่ม ก็จะช่วยลดน้ำตาล ช่วยลดความดันโลหิตด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดค่ะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการ พิษไข้นะคะ เวลาที่เป็นไข้ตัวร้อนเนื่องจากเขามีฤทธิ์เย็นเนาะ ดังนั้นก็สามารถดื่มใบเตยเนาะ เอาใบไปต้มดื่มค่ะ ใช้รักษาหืดหอบนะ เขาบอกนะ มีหลายสรรพคุณมากๆเลย แต่วันนี้ดาวก็จะนำสรรพคุณง่ายๆนี่แหละค่ะ นอกจากเอาไปทำเครปเค้กเอาไปทำเครปเค้กกันแล้ว ดาวก็จะนำไปต้มค่ะ เอาใบไปต้มนะคะ เพราะว่าใบของเขาเนี่ยมีกลิ่นหอม ต้มดื่มเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำตาล ไม่ต้องเติมอะไร ก็จะให้ความสดชื่นนะคะ ทานง่ายด้วยนะคะ ดื่มแล้วก็รู้สึกอยากดื่มอีก ไม่เสียเวลาเลยนะคะ เราไปต้มน้ำดื่มกันค่ะ แล้วหากบ้านใครมีที่ก็อย่าลืมนะคะ ใบเตยเอานำไปปลูกเลยค่ะ อย่าปล่อยให้พื้นที่ว่างๆ เพราะว่าใบเตยปลูกง่ายเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศเป็นแบบมีฝนเยอะเนาะ ก็เอารากเขานะคะ ขุด เขาก็จะมีเหง้าตรงโคนต้นนะคะ มีรากออก เราก็สามารถตัดตรงนั้นแล้วก็ไปชำได้เลยค่ะ ชำง่ายนะคะ เกิดง่ายติดง่าย โดยเฉพาะฤดูฝนนี้นะคะ แล้วก็ใบเตยชอบน้ำค่ะ โดยเฉพาะน้ำไหลผ่านไปนี่ โอ้โห จะเกิดกอใหญ่เหมือนบ้านดาวแบบนี้เลยค่ะ ดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ประโยชน์ของใบเตยเยอะแยะมากมาย อย่าปล่อยให้ใบเตยลอยนวลค่ะ นำไปปลูกกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่ง Super Thanks ให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย